นี่พาทุกท่านมาเล่นเกมฉีดยามะพร้าวครับ เป็นด่านหลบทางมะพร้าว เนี่ยเจอแล้วหนึ่งด่านครับอันนี้ต้องตบ ทำยังไงดีตบนะ ผมใช้การตบนะ อือหือ ยอดครับ อ่าตบ ถอย อืม ไปครับผ่าน ผ่านไปหนึ่งด่าน อือหือคนในการไม่เก็บทางก่อน มามา <coughs> ด่านที่สองจะหยุดผมได้ไหม อ่าด่านด่านสองด่านสอง ด่านสองผ่าน น้ำยายังไหลอยู่ปกติ ไป ด่านสามครับอันนี้ด่านยากเลย ทางใหญ่ด้วย สนตบไปทางขวาได้ไหมอ่าน ไป อืมเหยียบไปเลย ครับ ผ่านไปแล้ว ด่านที่สาม หลุดแล้วครับ ไปจบ ชมคลิปเต็มอ่า สามารถติดตามในช่อง YouTube ป๋องแขนกลนะครับผม ไปครับวันนี้เกมวันนี้ก็เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ